เรื่องมันเป็นมายังไงบ้างครับเนี่ยคุณเล่คุณเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
คือเล่กำลังขับรถเพื่อไปทำความดีครับ
คุณเล่
เอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
สามครั้งนี่ผม
อุ๊ย คุณตำรวจทำอะไรได้กัน
นี่
ไม่นะ ไม่นะ
ครับขอโทษนะครับ
อ้าว คุณตำรวจคะเขากำลังจะหนีแล้วค่ะ
ไม่นะ
เล่ ทำไมทำแบบนี้ หยุดรถเดี๋ยวนี้นะ เธอคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ไม่ได้คิดจะหนี
ไม่คิดจะหนีแล้วคือหนีตำรวจทำไม ฮะ
ไม่ได้ทำ
ฉันจะส่งจีตลอดเวลา
พวกตำรวจหน้าโง่ไม่มีทางเจอหรอกว่าเราจะไปอยู่ในตรงเนี้ย
ฉันจะส่งจีให้ตำรวจ
ไอ้พวกตำรวจหน้าโง่ฮะ
คุณตำรวจทางเข้าวันค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจ
ร้องไปก็เท่านั้นแหละไอ้พวกโปลิเซียมันหูหนวก
คุณตำรวจอยู่ข้างบนแล้วค่ะ ฉันจะพูดตลอดให้ตำรวจเห็น เจเล่ไหนเธอบอกจะไม่ยอมความไงเธอจะทำแบบนี้เนี่ย
ไม่มีทางที่จะมอบตัวหรอก
นี้ถ้าไม่จอดจะยิงแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ
ชียอมซะเถอะเธอไม่พ้นตำรวจหรอกเล่
ถ้าคุณเล่ไม่จอดผมจะยิงแล้วนะครับ
สภาพรถเธอก็แทบไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
แน่จริง แน่จริงก็ยิงสิ
เขาท้าทายบอกแน่จริงก็ยิงสิ
ไว้อุ๊ยคืออะไรอ่ะ คุณตำรวจ อุ๊ย
เธอกลับตัวกลับใจซะเถอะนะ เธอกลับตัวกลับใจซะเถอะนะ มันไม่สายนะเล่
แม่มาถึงขั้นนี้แล้วแม่ไม่มีทางที่จะหยุด แม่ขอโทษนะพี่บาสที่แม่ต้องทำแบบนี้แต่
เล่อย่าบอกนะว่าโอเคแม่งเอ้ยนึกว่าจะชนถังแดง
ไม่ไม่สนใจเรื่องน้ำดานอ่ะ
มันเป็นแค่คดีเล็กๆน้อยๆเองเล่ มันก็คุยกันได้หรือเปล่า
แต่ถ้าเล่หนีรอดคุณตำรวจก็จะไม่มีทางจับเล่ได้หรือเปล่า เราก็จะไม่เสียเลยสักบาท
แต่เธอจะเป็นคนที่หนีคดีนะ
ตำรวจเห็นได้อย่างไร
เขาตามติดเธอมาตลอดจะไม่เห็นได้ยังไงล่ะ
คุณตำรวจตามมาได้อย่างไร ตายละจะไปทางไหนดีนี่เล่คิดในใจอยู่
คิดดังมากเลย เล่ถ้า
เล่จอดเถอะครับเราคุยกันได้
เล่คือเรื่องนี้เดี๋ยวฉันจะคุยกับพ่อกับแม่เธอให้เหมือนกันถ้าเธอยอมมาเล่
เราไม่คุย และไม่คุยอะไรทั้งนั้น
เธอไม่ได้คนแบบนี้นะเว้ยก่อนหน้านี้ ไม่ยอมเชื่อ
มันต้องไม่ใช่แบบนี้ มันต้องไม่ใช่แบบนี้มันต้องไม่จบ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 แบบนี้
ใจเย็นๆเธอมีสติจอดรถค่อยๆคุยกันโอเคไหม
ต้องไม่จบแบบนี้มันต้องไม่จบแบบนี้
ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอก็ได้แต่ตอนนี้เธอกำลังเสียสติอยู่เจเล่ เธอลดควันมันขึ้นแล้วเล่ยอมเธอก่อนที่มันจะบานปลายไปกว่านี้ถ้าเขายิงตัวเธอแล้วเธอบาดเจ็บจะทำยังไง เธอจะบาดเจ็บก็ได้นะเว้ย
ไม่ และไม่จะไม่มีทางยอม
รถควันขึ้นแล้วนะ
และจะไม่มีทางยอม
หยุดนะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มันรู้แล้ว
ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลย
หยุดนะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
โอ้ my god เขาดื้อมากๆเลยค่ะ ไม่นะ เลยอย่าบอกนะว่า
อย่าบอกกับ
อย่าบอกว่าเธอจะซ่อมรถอ่ะ
ของเขาคุณตำรวจ แล้วมัน
เลยเธอรถดำแล้วเว้ยเธอลงเธอ โอเคคุณตำรวจดูอยู่ตรงพวงมาลัยแล้วค่ะคุณตำรวจ
ไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมแล้ว
โอ้ยหนูเองหนูเอง
คุณจับกันทำไม
คุณตำรวจเขาจะขึ้นแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
เขาช่วยเล่เขาพวกนี้เขาช่วยเล่เขา
แต่แรก ตำรวจค่ะ ตอนนี้เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
แม่ขออนุญาตกิฟกล่องซ่อมก่อนครับแป๊บนึงฝากด้วยครับคุณบ๊ะจ่าง
เดี๋ยว เออก็ได้ก็ได้
คุณบ๊ะจ่าง
เออเดี๋ยวบ๊ะจ่างเอารถไปให้นะ
เดี๋ยวเจอกัน
มาเอากล่อง
มีกล่องซ่อมไหมเดี๋ยวโอ
ที่สอนอนะครับ
มาเอากล่องซ่อมก่อนหรือเปล่า
เคค่ะ
เรื่องมันเป็นมายังไงบ้างครับเนี่ยคุณเล่คุณเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
คือเล่กำลัง ขับรถเพื่อไปทำความดีครับ เล่ขออนุญาตใช่ครับ
ไปทำความดีคือทำอะไรครับ
เล่กำลังจะไปส่งหนังสือพิมพ์ให้แต่ละบ้านอยู่แล้วตรงจุดเกิดเหตุ
ครับ
เล่ขับมาในเลนขวาของเล่ดีๆถ้าคุณตำรวจมองในภาพ เล่ถ่ายรูปหลักฐานลงติดเทรนแล้วครับ
ครับ ครับ
เล่ถ่ายมันลงติดเทรนก็คือเล่มาจากฝั่งขวาแล้วอยู่ๆเล่ก็ตกใจมากเล่เจออิมบรอสคันสีเหลืองเขาพุ่งมาด้วยความเร็วเล่ก็ตกใจทำตัวไม่ถูกแล้วก็เลยหักเข้าซ้ายเพื่อไป
ครับ ครับ
อยู่เลนฝั่งเดียวกันกับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขามาเลนขวาเหมือนกัน คือมันมาเลนเดียวกับที่เล่ขับอยู่อะครับ
ก็คือเขาขับสวนเลนคุณเล่มาชนคุณเล่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันคือการประมาทร่วมครับเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ตรงกลางพอดี
แล้วทีนี้คือระหว่างนั้นอ่ะหลังจากที่ชนกันอ่ะ คุณเล่ได้สลบไปเลยไหมครับหรือว่าได้ลงมาคุยกันก่อน
เขาคือเล่จะสลบได้ไงในเมื่อเล่คาด belt อย่าง แน่นหนา แล้วทุกอย่างก็
คาด belt อย่างแน่นหนา
ใช่ครับเล่คาด belt อย่างแน่นหนาเล่ไม่มีทางที่จะสลบบนรถได้ และหลังจากนั้นเล่ก็ลงมาคุยกับเขาเพื่อที่จะเรียกประกันครับ และพอเล่กำลังจะกดมือถือเพื่อที่จะโทรหาประกันทันใดนั้นเองเขาบอกว่าไม่ต้องคุยแล้ว แล้วเขาก็หยิบปากฉลามที่อยู่ในมือของเขาจ้วงมาที่พุงของเล่ครั้งแรกเล่ยังไม่ตายครับเล่ยังมีสติ แล้วเขาก็จ้วงมาอีกครั้งหนึ่งเล่ก็จำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
โอ้เสียงชอดชอดชอนเอ็นขึ้นคอเลยเรียว
เล่จำภาพแบบเหตุการณ์นั้นไม่ได้แล้วเขาบอกเล่เถียงชอดชอดชอดด้วยเล่รับไม่ได้
มันขนาดนี้แล้วอะ
แล้ว
ยอมเธอะ
คุณตำรวจเล่ได้สารภาพ
พอมีหลักฐานอะไรไหมครับพอด
เล่ได้พูดถึงความจริงไปหมดแล้วเขา
ี
หลักฐานมันอยู่ในตัวของเขายังไงล่ะ
เรามีหลักฐานแค่ว่า
ในตัวของเขาและในพุงของเล่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันมันเป็นปาก
ฮะ
ต้องถามอย่างนี้ต้
ฉลามยี่ห้อเดียวกันนะครับ
องเรียกคุณหมอมาวินิจฉัยผลวินิจฉัยนะครับที่ตอนนั้น
ใช่ครับ โทรตามคุณหมอเลยว่า สิ่งที่เขาได้
อะไรคะ
ชุบชีวิตเล่ขึ้นมา
อะไรเธอพูดอะไรอ่ะ
ในตัวของเล่มันโดนอะไรต้องถามคุณหมอเลยครับ
ตอนนี้ ตอนนี้คุณเล่
คุณตำรวจชื่อnormal เลยนะคะ
อะไรนะครับ
พูดดังกว่านี้นิดนึงนะคะ
ได้ครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
แล้วเราหนีทำไมคนไม่ผิดทำไมมันต้องหนี
ใช่
จริง
ก็ไม่เข้าใจ
ใช่ครับถ้าคุณเล่บริสุทธิ์ทำไมคุณเล่ต้องหนีแต่ว่าตอนเนี้ยคือคำพูดเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักพอทั้งสองฝั่งนะฮะเราเห็นเรามีแค่ภาพจากจุดเกิดเหตุที่มีการอุบัติรถชนนะครับตรงนั้น ก็คือหลังจากนั้นเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างนี้ต้องเดี๋ยวเราต้องตามคุณหมอมา ผลตรวจนะครับว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับ
แต่คุณหมอคะเอ้ยคุณตำรวจคะ
ผมตำรวจครับ
คุณตำรวจคะคุณเห็นหรือเปล่าว่าหลังจากคือคุณคำให้การของคุณบ๊ะจ่างคืออะไรคะเดี๋ยวรบกวนคุณหมอเอ้ยคุณตำรวจบอกได้ก่อน ว่าเล่สลบไปได้อย่างไร
ก็ พอผมไปถึงจุดเกิดเหตุนะฮะก็คุณบ๊ะจ่างก็ได้บอกว่าได้มี
เรียวเรียวรวยเรียวมันไปเร็ว ค่ะ
คุณบ๊ะจ่าง
พอถึงจุดเกิดเหตุ
ครับ
ก็คือคุณบ๊ะจ่างเนี่ยได้อธิบายว่าคุณเจเล่กับรถคุณเล่กับรถ คุณบ๊ะจ่างเนี่ยได้ ประสบอุบัติเหตุ สวนเลนมาชนกันคือเขาบอกว่า มาชนกันตรงกลางแล้วก็ได้มีพูดคุยกันนิดหน่อยนะฮะ
ไม่ตรงกลางเจ้าค่ะบ๊ะจ่างขับเลนตัวเองเลย
ขับคุณบ๊ะจ่างขับเลนตัวเอง
ใช่แล้วเล่อะขับเลนกลางแล้วค่ะแบบกลางๆเยื้องๆอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็ตกใจ
อืม อืม
เลี้ยวมาชนปุ๊บของบ๊ะจ่างเลย
ครับ ครับผม นั่นแหละครับคุณเล่
แล้วเล่สลบได้อย่างไรคะเขาได้ให้
ที่เขาอธิบายมา
กูสลบคาแล้วพุ่งออกมาน่าจะไม่รัดเข็มขัดเจ้าค่ะ
ครับ
สลบคาได้อย่างไรคุณบ๊ะจ่างดูติดเทรนหรือเปล่าถ้าเล่สลบคาแล้วเล่จะสามารถถ่ายภาพหลักฐานลงติดเทรนได้อย่างไรนี่คือการ
จะต้อง
ขออนุญาตนะครับ
ให้การเท็จครับ
ในระหว่างที่นั้นมีคนคนหนึ่งอาจจะ account เจเล่ก็ได้อะ
เราอยู่กัน3คนณตรงนั้นนะที่เกิดเหตุหรือว่าจะเป็นคุณแอเรียลหรือเปล่า ถ้าคุณแอเรียลเข้า account ของเล่ได้คุณแอเรียลต้องเป็นอะไรกับเล่หรือเปล่า
ไม่น่าใช่
เป็นแฟนไหมหรือยังไงดี
ฮะ
ถ้าตามหลักฐานที่เช็คจากรูปภาพในติดเทรนนะครับก็คือ รู้สึกว่าคุณบ๊ะจ่างจะให้ความเท็จนะครับเพราะว่าคุณเจเล่เนี่ยไม่ได้สลบ ไปเลยในตอนที่รถชน
คนรู้ได้อย่างไรเจ้าคะอาจจะมี account ที่ชื่อเจเร่อื่นก็ได้อะ ที่มาตรงนั้นเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนเนี้ย
งั้นขออนุญาต
ก็จะเอาความผิดมาจ่างก็ได้อะ
เอากล้วยไข่ไปแล้วด้วย โอเคถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ มันยังไม่มีหลักฐานมากพอเราต้องพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมแล้วเราจะเรียกคุณทั้งสามคนมาอีกรอบนะครับ
เราต้องจบกันณเวลานี้ครับคุณตำรวจ
ใช่แล้วค่ะต้องจบเลย
ต้องจบกันนะเวลานี้ด้วย
เอาวิทยุมาทำไม ใช่แล้วค่ะ
เอาลำโพงมาทำไมเนี่ย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
งั้นผมจะสันนิษฐานเลยแล้วกันนะ ผมคิดว่านะเหตุการณ์นี้แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมขับรถ
แป๊บนึงนะครับเบาเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลย
เพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไปขายหนังสือพิมพ์ให้คุณป้านะครับแล้วผมก็ขับเลนขวามาแล้วเขาก็ทำการขับรถสวนมาชนใช่ไหมครับแล้วเขาก็กระเด็นออกมาจากรถ
ครับผม
เขาก็
ครับผม
มาเอาเรื่องว่าเขาจะไม่ยอมความนะครับแล้วเขาก็
ครับ
ช้ำในสลบไป
ช้ำในสลบไปนะครับ
อย่างนี้นี่เองอ่ะ
หลังจากนั้นผมก็ทำการได้เรียกคุณตำรวจ ซึ่งในที่นี้
ครับ
ถ้าเกิดผมทำความผิดกัน ผมจะเรียกคุณตำรวจมาทำไมณที่เกิดเหตุถูกไหม
งั้นก็
ใช่ครับ และมูลเหตุอีกอันหนึ่งคือ
มูลเหตุครับมูลเหตุ
พอหมอ พาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลทำไมเขาต้อง ทุลักทุเลดิ้นรนเพื่อที่จะหนีด้วย
นั่นสิครับ
อันนี้ก็น่าสงสัย
ถูก
ครับ
แต่ว่าผมก็
นี่คือสิ่งที่เล่กำลังจะพูดได้ถึงเวลาของเล่หรือยัง
แต่ว่าผมก็เข้าข้างใครไม่ได้นะครับขออนุญาตเป็นการงั้นเอางี้ไหมจบแบบง่าย ก็เป็น หมายการจราจร ทั้งสองฝั่ง
เอาอย่างไม่อย่างนั้นคุณตำรวจก็ดูจากรูปรอยของ อารอก็ได้เจ้าค่ะว่าเห็นไหมบ๊ะจ่างรถอะอยู่ในตรงนั้นแล้วมันอยู่ตรงนั้นเลยอะข้างขวาที่ถูกต้อง
แต่ก่อนที่จะ
แล้วเล่อะเบี่ยงมาทางซ้ายของตัวเองมันผิดเลนอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ครับคุณตำรวจครับใส่บิลเล่เลยเพราะว่าเล่ ผิดกฎหมายใช่ไหมถ้าเล่ขับผิดเลนเล่เสีย200 บาทใส่บิลมาเลยครับแต่การที่เล่สลบเขาทำร้ายร่างกายเล่และให้การเท็จของเขาเขาจะโดนเท่าไหร่
เราเอาความสลบยังไงเราจะเรียกตำรวจมาทำไมถ้าทำให้สลบ
เขาให้การเท็จแค่นี้ก็ดูออกแล้วหรือเปล่า
เจเล่ เมื่อกี้เอเรียลยังบอกเลยว่าเจเล่อะช้ำในสุดๆมันเป็นจังหวะที่เล่ตะลุกทลายคุรุกคุรายมาถ่ายรูปอะไรหรือเปล่าแล้วตัวเองก็สลบตอนนั้นไป
เล่ไม่เจ็บถึงขั้นนั้นเล่สามารถลุกขึ้นมาและก่อนหน้านั้นเล่คาด belt เล่ไม่มีทางที่จะพุ่งตัวออกมาจากจุดเกิดเหตุได้
เรามั่นใจแค่ไหนว่าเรารัดเบลมันอาจจะไม่รัดก็ได้อะ
ขอโทษนะครับ ใครพอจะมีปากกาไหมครับ
โอ้ตำรวจ
คุณต้องใช้ iPad แล้วหรือ
ไม่มี
อ๋อ
เปล่า
เหรอคะนะ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ปากกาตรงนี้มี
อ๋อปากกาตรงนู้นว่ามีแล้วค่ะวันนั้นนะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
แต่
โอ้เราทิ้งข้างล่างนี่เลยนี่
ไหนเล่จะทั้งเสียเวลากับการที่จะต้องไปโรงพยาบาลเล่เสียค่านอน
โทเล่แม่จางต้องขายขนมปังเอาไว้ให้คุณยายวรนาถ
ไหนจะเสียเวลาในการหนีอีกเนาะ
เล่ก็ต้องรับจ็อบส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านตอนนั้นเล่กำลังส่งตามบ้านอยู่
เรา เล่จะหนีทำไม
เล่ไม่ได้หนี
ถ้าตัวเองไม่ผิดอะไรจะหนีหนี
เล่ไปเอาหลูบปูน
เมื่อกี้ เมื่อกี้เอาเพิ่มได้นะเจ้าค่ะเขาบอก
อะไรนะเอาลูปอะไรนะเอาลูปอะไรนะ
เอาหลูบจูนเอาหลูบจูนรถ
ลูปจูนรถมันมีลูปได้เหรอจูนรถอะมันมีลูป
อ๋อ โอเค
อ่า
ได้เหรอ
มันเป็นแพทใหม่ครับมันเข้ามาใหม่แล้ว
มันไม่มีเนาะมันยังไม่ได้อัปเดตแพทนะ
อ๋อเหรอไม่เล่ไม่รู้เล่ก็เลยแบบลองพาคุณบ๊ะจ่างเขาไปดู
งั้นเอางี้แล้วกันนะครับเพื่อเป็นความเพื่อความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย เดี๋ยว ถ้าผมได้ หลักฐานเพิ่มเติมผมจะติดต่อไปดีไหมครับ
ไม่ดีครับ
ฉันไม่ยอมค่ะฉันต้องจบตรงนี้ค่ะคุณตำรวจ
ใช่ครับไม่ยอมครับ อ่ะเอาอย่างนี้ละกันเล่จะยอมความคดีเรื่องนี้โดยการที่ ให้คุณแอเรียลมาเป็นแฟนเล่หนึ่งวัน
ฮะ
คุณ
เล่
ฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
จะจบเล่จะจบทุกอย่างครับเล่จะไม่เอาความเรื่องที่คุณบ๊ะจ่างแทงเล่
ฉันไม่ได้เป็นคนแทงเธอ เนี่ยเธอใส่ความไม่พอยังจะเอาเอเรียลไปเป็นแฟนอีกต่างหาก
ส่วนเรื่อง ที่เหตุการณ์หลังการสลบเนี่ยเดี๋ยวเราผมต้องขอ หลักฐานเพิ่มเติมจากฝั่งทางคุณหมอนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งไป
เรื่องอื่นเล่ไม่เอาความนะคะฝากบอกด้วยครับแค่เพียงคุณแอเรียลยอมมาเป็นแฟนเล่หนึ่ง
ป้าจ่างเอาความเจ้าค่ะ
อะ
ไม่ป้าจ่างเอาความเจ้าค่ะ
มาเรียวได้ยังไง
แค่คุณเรียวยอมสละตัวหนึ่งวันครับ
งั้นเอางี้แล้วกันครับ มีใครพอจะซื้อพวงมาลัยผมไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ค่ะ
อันนี้คุณห่วงหรือเปล่า
เอาสักสองสามพวงอะไรครับเนี่ยคุณไป
แถมเขายังบอกว่า
ดีก่อนตำรวจ
พี่ตำรวจนี่มันตามไม่ทันหรอกตำรวจเป็นโง่อย่างนี้เลยแล้วค่ะ
อุ๊ย เขาบัฟคุณตำรวจต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่เขาพูดค่ะเขาพูดด้วยค่ะ
ไม่มีหลักฐาน
จริงเหรอครับ
ไม่จริงครับ
ใช่แล้ว
ไม่จริงครับ
แต่ผมไม่ได้ยินนะถือว่าไม่เป็นไร
ถูกต้องครับ
เสียดายไม่ได้อัดเสียงไว้
ก็ผมว่าเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับ
เวลา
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 งั้นขอเชิญทั้งสามคนกลับไปพักผ่อนได้ครับ
เราก็สั่งเลย
มันเล่นไม่ได้อะไรเลย
เราค่าซ่อมอ่ะหนูต้องการค่าซ่อมค่ะ
ค่าซ่อม
แถมหนูยังซ่อมให้เขาอีกต่างหาก
อ๋อก็คือคุณบ๊ะจ่างเนี่ยซ่อมรถให้เขาด้วยที่อยู่หน้าสนามบิน
ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วหนูเองเนี่ยก็ซ่อมด้วยสองรอบ
งั้นเอางี้คุณเจเล่รบกวนคืนกล่องซ่อมให้คุณบ๊ะจ่างได้ไหม
สองกล่อง
เล่ก็ ให้กล่องหนึ่งละกันเพราะเป็นกล่องล่าสุดที่เล่ขับ
ไม่ สองสองกล่อง
หนึ่งกล่องเพราะรถเล่เองก็พังเหมือน
ส่วนคุณเลี้ยว
ครับ
กัน
คุณควบสองเลยได้ไหมวันนี้
แต่เธอมาชนนะแต่เธอมาชนนะ
ฮะควบสอง
เพื่อตัดปัญหา
มันคือการประมาทร่วมหรือเปล่า
สองอะไรครับเนี่ย
มันไม่ประมาทร่วมฉันมาเลนดีของฉันเลย
ควบสองหมายถึงว่า ควบสองคนไปคุยไปไก่เกลี่ยกันนะฮะ
ต่างคนต่างพูดไม่ออก
อ๋อควบสองคนไปไกลเกลี่ย
ได้แต่มองตา
ออก
ได้
เท่านั้น
ครับ
ครับได้ได้ครับ
มาเลนกลางทั้งคู่เลย
ถนัดไหม
หนูไม่ยอมค่ะหนูต้องได้อีกกล่องหนึ่งค่ะ
ไม่ค่อยถนัดครับปกติไม่ค่อยเท่าไหร่
อะไรนะครับคุณบ๊ะจ่าง
หนูต้องการอีกกล่องหนึ่งแล้วค่ะ
อีกกล่องนึงเหรอครับ
เพราะรถหนูเสียหายเหมือนกัน
เออ เพราะใช่เออใช่ครับเออยังไงดี
เห็นไหมเอามา
อืม ให้เป็นฮะ
ให้ขยะแล้วค่ะ
ขยะขยะเอาไปทำอะไรได้ครับเนี่ย
เอาขยะไปกินเถอะเล่
เล่ให้ไปแล้วครับ เล่ให้ไปแล้วครับ เล่ให้ไปหมดแล้วเล่ไม่มีอะไรที่จะให้แล้วแม้แต่หัวใจของเล่ที่เขาเอาคุณแอเรียลไปติดตัวตลอดเวลาทุกวันทุกเวลา
ฉันอะไรของ
แค่นี้
ฮะ
เธอเนี่ย
เล่ก็ปวดหัวใจเกินพอแล้วคุณตำรวจ
ฉันเหนื่อยใจกับเธอมากนะ
แค่นี้เล่ก็เจ็บเกินพอแล้วจะให้เล่เสียอะไรอีก
ถึงเธอจะเอาตัวเอเรียลไปอ่ะเธอก็ไม่ได้หัวใจไปหรอก <laughs>
ได้ยินหรือเปล่า
เอาตัวเอเรียลไปตอนไหนวะนะ
ได้ยินหรือเปล่า
เอองั้นเอางี้ มีใครเอาผมไหม
ฮะ
ไปจบคดีแล้วครับไป
เราแยกย้ายกันดีกว่า
โอ้โห
ย้ายย้ายเลยไป
ขอบคุณมากนะตำรวจขอบคุณค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวไว้มีหลักฐานเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแจ้งคุณเล่ไปนะครับ
ที่เธอไม่เอาใยเลยนะ
ได้เลยครับ รบกวนแจ้งเล่
ครับผม
มาจ้างด้วยไหมล่ะคุณตำรวจค่ะ
มา
ได้ครับก็เดี๋ยวพอแจ้งคุณเล่เสร็จเดี๋ยวเรียกคุณบ๊ะจ่างมาพบเหมือนเดิมครับอืม
ได้แล้วค่ะ
คุณเลี้ยวด้วย
โอเคครับ
ครับผมช่วงนี้ระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ
อะไรเนี่ย
ปลอบขวัญหน่อยครับ
บริเว ณจุดเสี่ยงต่างๆนะครับช่วงนี้มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นบ่อยมากครับใน
อะไรครับ
โอ
บริเวณจก้ปูนนะฮะ
โอ้เจ้าค่ะ
แล้วก็ทุกเคสมี สถานการณ์เดียวกันก็คือผู้ตายเนี่ย มี
อะไรเนี่ยส่งอะไรมาเนี่ย
กระสุน ทุกศพเลยนะครับระวังด้วยนะครับเพราะว่า
มีกระสุนทุกศพ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาวุธ ใช่ครับ
โอ้หนูพอจะสัมผัสได้แล้วว่าเพราะเหตุใด
ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
คุณตำรวจไม่ค้นหากระสุนนั้นหรอแล้วคะ
เราค้นหานะครับได้หลักฐานมาพอสมควรแต่ว่าเรายังกล่าวหาเขาไม่ได้เพราะว่าหลักฐานยังไม่มากพอที่จะ กล่าวถึงเขาอะครับเขาเป็นผู้มีอิทธิพล
อันนี้แปลกละอันนี้แปลกละ
ค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่ากระสุนอันนั้นนะคะเรา พูดถึงเรื่องกระสุนนะไม่ได้ฝังที่กะโหลกนะฮะเป็นร่างกายนะฮะ
ค่ะคุณตำรวจขอบคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะ
ครับระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
หนูจะระวังตัว แล้วอะไรเนี่ยฮะมายืนใกล้ทำไมถ้าเป็นสาวอื่นฉันให้ไปอย่างแต่ไม่ใช่เธอเจเร่ นี่มันต่อหน้าตำรวจนะ เธอจะพยายามจับมือฉันไปทำอะไรเจเร่เธอจะจับมือฉันไปทำอะไรฮะ
เอ้ยโหตบยันตำรวจเลยอ่ะเนี่ย
คุณเล่
เธอทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เล่ไม่ได้ทำเล่ไม่ได้ทำ
ฮะเอ๊ะ เธอทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ หืม
อันนี้ขออนุญาตนะครับ ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ
คุณมายืนผิดที่หรือเปล่าคุณตำรวจ
คุณตำรวจก็ดูแล้วกันว่าเขาเป็นคนยังไง ฮะ
คุณมายืนตรงนี้ทำไมคุณตำรวจ เล่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
เขาต้องเป็นคนยังไงกันอะ เขาต้องเป็นคนยังไงกันหนูเจ็บหน้าไปหมดแล้วเนี่ย
เล่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
ใช้ชีวิตอยู่นะสอนอนี่แหละไม่พ้นหน้าสอนอหรอก
เล่ เล่
ขออนุญาตนะครับ
ไม่อนุญาตครับ
มันร้ายกาจนักนะ
คดีต่อสู้หรือพยายามทำให้เจ้าหน้าที่ ประชาชนได้รับการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ในบริเวณ สถานที่ราชการนะครับ10,000 บาทจำคุก1 ชั่วโมงครับ
เล่ไม่ได้ตั้งใจคุณมายืนข้างหลังเล่เองหรือเปล่า คุณตำรวจ
โห
มันมีการไม่ตั้งใจด้วยครับตบเต็มหน้าขนาดนี้หน้าผมแดงเจ็บมากเลยนะครับ
ตบเต็มเต็มมือ
มือเล่เองก็เจ็บหรือเปล่า
ดูสิหน้าแดงไปหมดเลย
นี่ยังผมยังไม่นับถึงกรณีหลบหนีการจับกุมนะครับเมื่อกี้วิ่งออกไป
อ่า
อืม หนีอีกแล้วอ้าว
อุ๊ย
โอ้
คืออะไรอะครับคุณตำรวจ
นี่เอาหัวโหม่งเลยเหรอนี่เอาหัว
โอ้โหมองเลยเห
โอ้
โหม่งเลยเหรอ
รอ
โอ้โหงงเลยอ่ะ
คุณเล่
มันเกินไปแล้วเนาะ
นี่มันต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
โอ้โห
เล่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่างนี้ผมคูณสองทีไหมเนี่ย
ดื้อจนอุ้ย
ดีว้า
อุ๊ย
โอ้โหดื้อจนวินาทีสุดท้ายเลยเหรอ
อุ๊ย
คุณเล่
เอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
สามครั้งนี่ผม
อุ๊ย คุณตำรวจทำร้ายร่างกาย
คุณตำรวจ
มันไม่ตามพล็อตมันไม่ใช่อย่างนี้
คุณตำรวจ
คุณตำรวจทำร้ายร่างกายของ
ผม
แล้วคุณ
เล่
คุณตำรวจ
ตำรวจไปทำเล่ทำไม
ผมเข้าใจแหละว่าโกรธเข้าใจว่าเคืองนะ แต่มันต้องสงบสติอารมณ์นิดนึงครับ
แต่คุณทำเล่ทำไม
มันหลายครั้งแล้วนะเล่ นี่คุณรู้จักผมมาตบหน้าผมที่สอนอเนี่ยผมเสียหายนะคุณรู้ไหม
แต่คุณทำเล่นะเมื่อกี้
คุณตบผมไป3 ทีอ่ะ ฮะ
แล้วคุณ
โอ้โห
มันอะไรขนาดนั้นฮะ
โอ้โห มันดูทัดดาวอุทยาน
คดีก็ไม่ได้เขียนอะไรก็ไม่ได้สั่ง
เออ
ฟังดิพูดแล้วฟังสิฮะ
คุณตำรวจใจเย็นก่อนนะคะคุณตำรวจ
คุณตำรวจใจเย็นครับใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะครับ
มัน เออดีนะไม่มีใครอยู่อาจจะมีกล้องวงจรปิดนะเนี่ย
ฮะ
ใช่ครับใจเย็นนะครับ
คุณตำรวจใจเย็นนะคะ เดี๋ยว
พอแล้ว
นี่ครั้งสุดท้ายนะของแกอะฮะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่มันครั้งสุดท้ายนะฉันขอเตือนแกนะ
เข้าใจว่าโกรธว่าเคืองแบบ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
พอแล้วตำรวจพอแล้วมันเออ หนูว่ามันแล้วแล้วกันเถอะอย่างนั้นนะ
ไป ถือว่าเราไม่เคยรู้จักกัน
นะ
โอ้โห
เออ
แก้มแดงหมดแล้วเนี่ย
แก้มหมายถึงแก้มตำรวจ
แก้มคุณเล่อะ
แก้มหนูเนี่ย
จริง
ไป
ที่ไหนก็มีแต่คนใจร้ายเต็มไปหมด
ออกไปจากตรงนี้
ตำรวจมันเปลี่ยนแปลก
เลย
ออกไปเลย
ๆแปลกๆเนาะว่าไหม
โอ๊ย
โอ้โหตบส่งท้าย
พอแล้วโอ้ยคุณตำรวจพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
ออกไปได้แล้ว ไป
โอ้ย
แค่นี้ครับ
ค่ะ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  เฮ้ยคุณตำรวจเดี๋ยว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 
อย่าให้เห็นว่ามาแถวนี้อีกนะเข้าใจไหม
ตำรวจ
เกิดอะไรขึ้นจะไม่เรียกอีกเข้าใจไหม นี่คำเตือนนะ
คอมเมนต์หัวรุนแรงได้ยังไง
เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
พวงมาลัยไหมครับคุณเล่
อะไรวะเนี่ย เออเออเออ เออเออ
นี่คุณลากแนวมาตบคุณโทษเลย
โอ้โห
ไป บอกให้ไปแล้วไปได้แล้ว
ไม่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 
โอ๊ย คุณตำรวจเหมือนว่างอะนะ
วันนี้เวียนหัวจังเลยอ่ะ แบบขับรถก็เวียนหัว
พักเปล่า
เวลาไปที่ฮอกวีดทีไรอ่ะฮอกวอตส์ทีไรอ่ะ มันเหมือนมันกว้างแล้วแบบมันมองเยอะอ่ะไปทีไรแบบเวียนตลอดเลยอ่ะ
หลงทางหรือเปล่า
ใช่หลงทาง
เลยเวียนหัวไง
ใช่มันกว้างมากเลยอ่ะ แล้วเวลามองทีมันมองอุ๊ย
มันต้องเรียกประกันสักทีแล้วแหละคู่เนี้ย
เรียกแม่ดูทางแม่ดูทางว่าใครมาดู คุณมาดูทางรถเลยค่ะถ้าคุณจะเรียกอะไรใครตำรวจหรือทนายอะไรมาก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวฉันลงติดเทรนเลยค่ะ
แถวนี้ แถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดคุณไม่มีทางชนะเลย
ใช่ แต่ ทีนี้ดูทางเลี้ยวรถซะก่อนสิคะเดี๋ยวฉันจะลงติดเทรนเลยว่าแบบใครถูกใครผิด
เล่มาจากตรงนี้แล้วคุณมาจากตรงนี้แล้วเล่ก็จะหักหลบแล้วเล่
มันไม่ใช่ค่ะดูทางของฉันซะก่อน
เห็นหรือเปล่าคุณเห็นรอยล้อหรือเปล่ารอยล้อของการเลี้ยวรัศมีการเลี้ยวหรือเปล่า
รอยล้อก็อยู่ฝั่งนี้นะรอยล้อเนี่ย
ใช่เดี๋ยวแรกก็จะลงเหมือนกัน
แล้วก็ลงสีดูว่าใครมันจะถูกผิด
โทรเรียกตำรวจเลยถ้างั้นนะ ไม่ต้องทำละ รอเลยรอเลยเรียกตำรวจเลย
ฮะโทษทีของฉันขึ้นตรงนี้ เธอเดินกบไปละ รัศมีรอยล้อมันทางนั้น ไหนไหนรัศมีนี่มันเป็นล้อของเธอหรือเปล่า
นี่เห็นรัศมีก็เล่มาจากตรงนี้ไงแล้วเล่ก็หักหลบคุณเพราะว่าเล่ก็เลยนี่หักหลบหักหลบแล้วเล่ก็เข้าข้างทางไปฝั่งซ้ายมือนี่ไง
เจเร่ เวลาคนหักหลบมันต้องหักเข้านี่หรือเปล่า
ไม่เล่ตกอกตกใจด้วยความตกอกตกใจคนเราทำอะไรก็ได้
แล้ว เราเล่ตกใจอะตกใจ ไปชนตรงนี้มันได้อย่างไร เจเล่ค่ะ มันก็ต้องไม่ได้หรือเปล่ามันเนี่ยหนีทางเขาก็มาดีๆของเขามาเราขับรถมาขี้ตกใจแบบนี้ถ้าเจอหมูเจอหมามันไม่ไปบนเขาแล้วหรือ
ก็ปกติเล่ไม่ได้เป็นคนขับเองเล่เป็นคนขับให้
เล่เป็นตำรวจมาเล่ จะขับเองก็ไม่ได้หรือยังไงฮะ
ฮัลโหลพี่
แต่ตอนเป็นตำรวจอะ เล่ไม่ผิดไงเล่ใช้คำว่าขอโทษครับสายตาไม่ตรงอย่างนี้ตลอด
ไปซ้อมกันเหรอ เดี๋ยวเจอกัน
คือเธอร้ายกาจมากสินะ ที่ใช้คำว่าสายตาไม่ตรงแค่นั้นเธอก็ปฏิเสธทุกคำกล่าวหาเลยเหรอ
ขอโทษครับกำลังไปเคสเล่พูดอย่างนี้เล่ก็รอดทุกครั้ง
แต่นี่เธอออกจากตำรวจแล้วนะ
ก็ใช่ไง
คือเธออยากจะมีปัญหาหรือยังไง
เล่ก็เลยไม่สามารถที่จะพูดแบบนั้นเล่ไม่ได้อยากจะมีปัญหาแต่เล่แค่ไม่พอใจ
แต่ที่พูดมากำลังมีปัญหา
แต่ตอนนี้เล่แค่แบบไม่พอใจ
ใครกันแน่ที่ไม่พอใจเนี่ยคือ นี่รู้หรือเปล่าว่าพระจ่าจะต้องไปส่งขนมปังให้คุณยายวรนาถน่ะ
คุณยายวรนาถอีกแล้วเหรอ
แล้วคุณ ยายท่านหิวขนมปังอ่ะแล้วนี่คือไปสายมากๆเลย
เล่ขอพูดตรงนี้ไว้เลยว่าเล่ไม่ผิด
นี่ไม่ผิดอย่างนั้นเหรอ
ถ้าอยากจะมีเรื่องถ้าอยากจะมีเรื่องกันมากนักนะ ก็ไปใส่สูตรมา
ไม่ต้องใส่สูทลงมาเอาตรงนี้แหละ